สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมบุญหลายสายสูงนะครับจะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ เบรนท์ฟอร์ดกับแมนซิตี้นะครับ ก่อนเกมนี้ขุมกำลังของเบรนท์ฟอร์ดนะครับยังมีบาดเจ็บและติดโควิดนะครับโอกาสแพ้มีสูงอยู่แล้วนะครับ ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับบุกไป แบบฟูลทีมนะครับ3เกมหลังยิงไปแล้ว17ประตูนะครับแม้ว่า ต้องไปเยือนแต่เจ้าบ้านขาดตัวหลักเยอะนะครับ แรงจูงใจซิตี้ต้องการ3แต้มต่อเนื่องครับหลังจากฝูงอันดับหนึ่งที่หลังเอาไว้ได้ นาน อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ผ่านมากุนซือเป็น อย่างเป๊ปนะครับเต็มที่กับ ทุกรายการ ขุมกำลังแนวรุกอยู่กันครบนะครับ ฟิตเต็มร้อยนะครับแค่2ประตูชั่วโมงนี้น่าจะ เฮ็ดได้บ่ยากนะครับ ฟันธงครับแมนซิตี้นะครับน่าจะบุกยิงด้วยสกอร์ 3-0 นะครับสำหรับเป็นมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ